สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธนพลเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Flash Kamen Rider คูกะนะครับดูดีกว่านะว่ามันเล่นยังไงนะครับ นี่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันหนุกยังไงนะครับโอเคแล้วกดเรียกเข็มขัดมาเลยนะครับกดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเสียงก็ได้อยู่ โอเคก็จะเป็นร่างแรกนะครับสีแดงนะครับไม่ก็จำชื่อไม่ได้นะครับก็ กดตรงนี้ครับ ก็ทำท่าแปลงร่างนะครับเอนจิน นี่แล้วก็มาแล้วนะครับถ้าเกิดได้เป็นแบบว่า super super นะครับกดที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ ฮีกดแล้ว นี่แล้วก็ทีบแม่งเลยนะครับ โอเคแล้วก็กลับร่างเดิมนะโอเคสีน้ำเงินนะครับคือร่าง Dragon Form นะครับโอเค โชเฮนชิน แปลว่าเปลี่ยนร่างใหม่นั่นเองครับ สีน้ำเงินนะครับโอเคก็ ไม่ไหวแล้ว ทำไม่ตาย โอเคก็กลับมาร่างเดิม โอเคเปกัสซัสฟอร์มนะครับสีเขียว โชเฮนชิน ทำไม่ตาย โอเคคือร่าง โอเคครับต่อไปไททันฟอร์มครับสีม่วง โชเฮนชิน <coughs> ทำไม่ได้ โอเคแล้วก็แปลงร่างก่อนครับ เฮนชิน โอเค เดี๋ยว ก็เป็นร่างตอนจบนะครับของพระเอกก็คือร่างตัวสีดำครับกดไปเลยครับ เฮนชิน ร่างนี้จะนานหน่อยนะครับ นี่กลับนะครับก็เป็นร่างสุดยอดนะครับที่ใช้สู้กันนะครับ ครับก็สำหรับตัวเกมคูกะนะครับก็ผมก็ขอรีวิวไปเท่านี้ครับเดี๋ยวเว็บข้างบนผมจะให้ใต้คลิปนะครับ โอเคสวัสดีครับ